สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ 20 เดือนธันวาคม 2567 ค่ะ ก็เริ่มกันที่ข่าวของตัวเลข GDP ของสหรัฐนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยตัวเลข GDP ขยายตัวเพิ่มขึ้น 3.1% ในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้นะคะ ก็การขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐในไตรมาส 3 เนี่ยที่ผ่านมานะคะ ก็ได้แรงหนุนจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่แข็งแกร่งนะคะ และการพุ่งขึ้นของการส่งออกนะคะ นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลพื้นฐานหรือว่า Core PCE นะคะซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและก็พลังงานนะคะเป็นมาตรวัดที่สำคัญนะคะที่เฟดเนี่ยเขาให้ความสำคัญนะคะเพราะว่าจะดูเงินเฟ้อนะคะก็ปรับตัวขึ้นนะคะที่ 2.2% ในไตรมาสที่ 3 นะคะก็ทั้ง GDP แล้วก็ตัว Core PCE นะคะก็ตัวเลขเศรษฐกิจทั้ง2ตัวเนี่ยปรับตัวขึ้นก็แสดงถึงความแข็งแกร่งของ เศรษฐกิจสหรัฐนะคะแล้วก็ทางฝั่ง ธนาคารกลางอังกฤษนะคะคณะกรรมการนโยบายการเงิน MPC นะคะของธนาคารกลางอังกฤษนะคะหรือว่า BoE นะคะก็มีมตินะคะที่จะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 4.75% ในการประชุมเมื่อวานนี้นะคะก็ตามคาดการณ์นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เงินเฟ้ออังกฤษก็พุ่งสูงสุดในรอบ 8 เดือนนะคะแล้วก็ตัวเลข ค่าจ้างเนี่ยก็ดีดด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเงินเฟ้อมันยังไม่ลดนะคะตัว Bank of England นะคะหรือว่าธนาคารอังกฤษเนี่ยเขาก็เลยยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่นะคะแล้วก็ ทางผลสำรวจนะคะก็บอกว่านักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนักเพียง 50% ที่ BoE นะคะจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกุมภาพันธ์ของปีหน้านะคะแล้วก็คาดว่า BoE เนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียง2ครั้งในปีหน้านะคะก็เรียกได้ว่านักลงทุนคาดการณ์ว่าธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยน่าจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยมากไปกว่า2ครั้งในปีหน้านะคะก็อาจจะกังวลว่าเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะยังไม่ลดต่ำลงนะคะก็เลยทำให้ธนาคารกลางของอังกฤษเนี่ยยังไม่มีนโยบายที่จะลดอัตราดอกเบี้ยมากกว่านั้นนะคะแล้วก็เมื่อวานนะคะพอประกาศข่าว คงอัตราดอกเบี้ยมาปุ๊บนะคะตัวเลขตัวสกุลเงินปอนด์นะคะก็ปรับตัวร่วงลงอย่างรุนแรงนะคะก็ อีกตัวหนึ่งที่ลงรุนแรงนะคะก็คือตัว Bitcoin นะคะ Bitcoin เนี่ยก็ดิ่งลงหลุดระดับ 100,000 ดอลลาร์แล้วนะคะก็หลังจากที่นายเจอโรมพาเวลนะคะประธานเฟดนะคะที่เขาแถลงเมื่อวันพฤหัสตอนตี 2นะคะก็บอกว่าเฟดเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าถือครอง Bitcoin แล้วก็เฟดเนี่ยจะไม่พยายามผลักดันให้มีการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้สามารถถือ Bitcoin เฟดไม่ต้องการที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความพยายามใดๆของรัฐบาลในการถือครอง Bitcoin จำนวนมากนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นแถลงการที่กระทบกับราคา Bitcoin สุดๆเลยนะคะเพราะว่าเฟดบอกว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยวไม่อยากถือ Bitcoin นะคะก็ถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาเวลเนี่ยก็ถือว่าสวนทางกับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์มากนะคะเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะก็กล่าวไว้นะคะว่าเขาจะจัดตั้งกองทุนสำรอง Bitcoin เชิงยุทธศาสตร์นะคะหลังจากการเข้าสาบานตนนะคะก็โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาจะรับตำแหน่งวันที่ 20 มกราคมปีหน้านะคะแล้วก็บอกว่าจะให้ความสำคัญกับ Bitcoin จะจัดตั้งกองทุนจะนั่นจะนี่นะคะแต่ว่าเฟดเนี่ยก็พูดสวนทางกันตรงกันข้ามนะคะก็ทำให้ตัวราคา Bitcoin นะคะปรับลงอย่างรุนแรงนะคะแล้วก็ Bitcoin เนี่ยก็ยังได้รับผลกระทบอีกอันหนึ่งนะคะก็คือว่าเรื่องที่เฟดนะคะที่ส่งสัญญาณชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้าด้วยนะคะ ส่วนข่าวตามตารางนะคะวันนี้วันศุกร์นะคะก็ทางฝั่งของอังกฤษนะคะเมื่อวานเนี่ยมีการประกาศคงนโยบายอัตราดอกเบี้ยแล้วนะคะก็วันนี้ก็จะมีการประกาศตัวเลข Retail Sale นะคะอันเป็น month on month นะคะก็ประกาศตอนบ่าย2โมงนะคะก็คาดว่าจะอยู่ที่ 0.5% นะคะก็อาจจะปรับขึ้นกว่าตัวเลขก่อนหน้าเล็กน้อยนะคะส่วนทางฝั่งแคนาดานะคะประกาศ2ทุ่มครึ่งนะคะก็จะมีการประกาศตัวเลข Retail Sale กับ Core Retail Sale เช่นกันนะคะ month on month ตัว Retail Sale นะคะก็คือเป็นยอดค้าปลีกเนาะก็เป็นตัวเลข ฝั่งของยอดค้าปลีกนะคะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมีการขยายตัวประมาณไหนมีการบริโภคอุปโภค ในเขาเรียกว่าอะไรพวกตัวเลขยอดค้าปลีกทั่วไปเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะส่วนของฝั่ง สหรัฐนะคะก็จะประกาศ 2 ทุ่มครึ่งเหมือนกันนะคะก็จะมีการประกาศตัวเลขข้อ PCE นะคะก็เป็นmonth on month เช่นเดียวกันนะคะคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 0.2% นะคะคาดการณ์ว่าจะลดลงกว่าตัวเลขก่อนหน้าเล็กน้อยนั่นเองนะคะส่วนทางฝั่งเทคนิคนะคะก็ Bitcoin นะคะที่ Bitcoin ได้รับข่าวจากการแถลงการจากเฟดนะคะที่ปรับตัวลงนะคะมินก็คาดการณ์ว่าเขาอาจจะลงได้ถึงแนวประมาณที่ 91,300 จนถึงประมาณ 89,000 โดยประมาณนะคะก็โซนแนวรับประมาณนี้นะคะถ้ามีแท่งเทียนแท่งเขียวนะคะก็อาจจะ พิจารณา buy ตามได้นะคะเพราะว่า แนวโน้มของ Bitcoin นะคะก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนเนาะก็ถ้าขึ้นไปได้นะคะแล้วก็สามารถผ่าน แสนกับอีก คิดว่าน่าจะผ่านต้องผ่าน high ก่อนหน้าก่อนนะถ้าผ่านประมาณ 106,400 ขึ้นไปได้นะคะอาจจะขึ้นถึงที่102,000 120,000 ได้นะคะก็เดี๋ยวเราดูกันอีกทีนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อนะแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะถ้าใครอยากจะเข้า buy นะคะแนะนำรออยู่ที่ราคาประมาณ 90,000 จนถึง 89,000 โดยประมาณนะคะส่วนทองคำค่ะทองคำเนี่ยถ้าดูใน time frame day นะคะก็ยังเป็นไปตามที่มิววิเคราะห์ไว้นะคะราคาก็ยังมาลงไม่ถึงเป้าเนาะก็เมื่อวานที่มิวบอกว่าถ้าราคาดีดถึงแนวที่ 2,620 นะคะอาจจะพิจารณา sell ตามนะคะก็ดีดถึงนะคะทำไส้เป็นแท่งเทียน doji แท่งนี้นะคะแล้วก็มีอีกแท่งหนึ่งเป็นแท่งแดง confirm นะคะถ้าใคร sell ตามก็ปิดที่ low ก่อนหน้านะคะก็น่าจะได้กำไรไปแล้วนะคะแล้วก็วันนี้นะคะถ้าทะลุที่แนวรับโซนประมาณ 2,584 นะคะสามารถตามได้นะเพราะว่าเป้าหมายราคาเนี่ยมิวให้ข้างล่างเลยนะคะอยู่ที่ 2,561 นะคะก็ยังเชียร์เป็นฝั่งขาลงอยู่เหมือนเดิมนะคะถ้าใคร เทรดตามที่มิววิเคราะห์ไว้ก็ยินดีด้วยนะคะน่าจะกำไรกันแล้วนะคะส่วน US 30 นะคะก็เป็นไปตามที่วิเคราะห์เช่นเดียวกันนะคะที่บอกว่ารอราคาขึ้นมาพักตัวที่ประมาณโซนประมาณ 42,555 นะคะแล้วก็รอแท่งแดง confirm นะคะถ้าใครรอแท่งแดงปุ๊บแล้วก็ sell ตามนะคะก็น่าจะได้กำไรมาเล็กน้อยนะคะส่วนวันนี้นะคะถ้าราคาทะลุ 42,144 ลงไปได้นะคะก็อาจจะลงถึงที่ 41,765 โดยประมาณนะคะ ทั้ง US 30 นะคะ ตัวดาวโจนส์กับตัวทองคำนะคะ ก็มิวก็ยังให้ฝั่งขาลงเป็นหลักนะคะ ส่วน WTI ก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนะคะ ก็ถ้าหลุด 68.90 ลงไปได้นะคะ ก็อาจจะลงถึงที่ 66.63 นะคะ ก็เชียร์ฝั่งขาลงเช่นเดียวกันนะคะ ก็วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ท่านใดที่เปิดออเดอร์ก็แนะนำว่าอย่าถือออเดอร์ข้ามวันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะมีข่าวหรืออาจจะมีสงครามทางตะวันออกกลางที่ยังไม่สงบนะคะ อาจจะกระทบกับตัวราคาน้ำมันแล้วก็ทองคำในวันจันทร์ได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้ามีกำไรก็ขอแนะนำให้ปิดก่อนนั่นเองนะคะ ก็สรุปข่าววันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเทรดโชคดีมีกำไรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ